ทำอะไรอยู่อะแล้วตอนนี้พี่กำลังทำอะไรอยู่อะ ฮะน้องพูดอะไรนะพี่ไม่ได้ยินเลยไหนลองพูดใหม่ดิอืม หูหนวกนั่นแหละครับเมื่อก่อนหูหนวกอืมแต่ตอนนี้หูหนวกเลย กลายเป็นคนสวัสดีครับพบกับฟิล์มกระก็เสมอแล้วนะครับอะอะไรนะพูดใหม่ดิ เนี่ยครับผมเป็นหูหนวกนิดนึงเออเออกลายเป็นหูคนหูหนวกมันก็เฮ้แย่อยู่นะเออเออ บะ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 เลขสา กลัวกลัวมากเลย มันออกไปเฮ้ นั่นนะครับผมครั้งหูหนวกแล้วก็กลัวแมลงสาบนั่นนะครับ ไหนมีวันหนึ่งแม่ค่ะผมยังไม่ค่อยได้ยินเลยไอ้ลูกไปสักค่ายดิไปจับไปกรอกน้ำนั่นครับอืมนั่นแหละ ผมอายมากเลยครับนั่นแหละเป็นเรื่องที่น่าอายมากเลย น่าอายมากเลย เอ้ยพี่ขอยืมสองร้อยดิมีไหม
ยี่สิบสองร้อย
ฮะน้องว่าอะไรพี่ไม่ได้ยินเดี๋ยวลองพูดใหม่ดิเออสายไม่รู้ โอ้ยหูหนวกอีกแล้ว ก็ใกล้จบคลิปแล้วนะครับมันคลิปสั้นขี้เกียจนะครับก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าป่วยเป็นโรคใกล้เปิดเทอมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อให้การที่ตามบาย
เป็นแบบนี้หรือเปล่า